เมื่อเช้าลงรูปผมที่แบบระบายสีไปนะคะ หลายๆคนก็ถามมาว่า เฮ้ย Madammouth อายแชโดว์มันใช้ย้อมผมได้ด้วยวะ ใช้ได้ แต่มันแพงไง ปกติเขาใช้สีชอล์กกัน แต่นี้อายแชโดว์มาดามเม้าท์หมดอายุแล้วว่ะ ก็เลยเอามาทำให้ดูนะ หลักๆคือต้องทำผมให้เปียกหมาดๆ แล้วก็รูดด้วยสีนี้นะ ด้วยความที่มาดามเม้าท์ขี้เกียจหาฟ็อกซี่ไว้ใช้กระดาษ กระดาษเปียก นะ แล้วก็มาลองเนี่ยรูดให้มันเปียกเลยแก รูดผมให้มันเปียกๆหมาดๆนี้ เสร็จแล้วอยากได้สีอะไรล่ะ ดิฉันคิดว่าเอาสีเขียวดีกว่า นี่เราก็รูดลงไป ฟืด รูดอีก ฟืด อยากได้เข้มแค่ไหนก็รูดเข้าไปเถอะ เนี่ย เสร็จแล้วก็ นี้ เห็นไหม มันก็จะกลายเป็นสีสี แบบนี้ เอาอีกทีหนึ่ง ย้ำ ทวนให้ดู ทำผมให้หมาด รูดสีที่ต้องการ นี่เอาสีฟ้า ปื๊ด นี้นะคะ เสร็จแล้วก็ได เอาไดเป่าผมอะ ไดให้แห้ง ไดให้แห้ง แล้วก็พอจะม้วนจะอะไรเงี้ย ก็ไปม้วนไปทำทีหลัง อย่างเงี้ย มันก็จะอยู่ได้ อยู่ได้แป๊บเดียว อยู่ได้ประมาณวันสองวัน แล้วก็มันก็จะหายไปละ สระผมมันก็จะหายไปเธอ แล้วก็เวลานอนมันจะเปื้อนหมอนนะ ฉะนั้นแนะนำให้ทำแบบทำเล่นๆน่ะ แล้วก็เสร็จแล้วสระผมนอน ถ้านอนทั้งอย่างนั้นก็เปื้อนค่ะ ดูมือดิ ก็คือถ้าเกิดว่าม้วนผมหรือเป่าผมอะ เครื่องเป่าผมหรือเครื่องม้วนผมก็เปื้อนไปด้วยนะคะเธอ อันนี้ต้องยอมรับนะ เนี่ยก็เป็นทริคเล็กๆน้อยๆสำหรับแบบเฮ้ยเครื่องสำอาง ถ้าเกิดมันเปิดเกินกว่าปีนึงมันก็หมดอายุแล้วใช่ปะ เสียดายเธอ ซื้อมาตั้งแพงกว่าจะเก็บตังค์ซื้อได้ เอามาทำอันนี้ สวยใสไร้สติ <laughs> สวยใสเกลืออย่างนี้นะคะ เออ หวังว่าจะชอบกันทุกคนนะ เห็นปะ ก็เปรี้ยวไปอีก วันนี้มาดันเมาส์เราไปก่อนนะ บ๊ายบาย